สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง Inverter Hybrid กับคำถามที่เจอบ่อยมากๆนะครับ กับคำถามที่ว่าถ้าเราซื้อ Inverter Hybrid มาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ต้องต่อแบตเตอรี่ได้ไหมต่อแต่แผงอย่างเดียวเลยนะครับโดยที่ไม่ต่อ เอ ซี in ด้วยนะครับถามว่าทำได้ไหมมันทำได้แต่ไม่แนะนำนะครับทำไมเดี๋ยวเรามาอาลองฟังกันดูนะครับโดยปกติแล้วเครื่องไฮบริดนะครับมันจะมี Input ให้เลือกใช้งานเนี่ยอยู่ สาม อย่างก็คือมี เอ ซี Input มีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีฝั่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับโดยที่ว่าเครื่องเนี่ยมันจะทำงานตามโหมดที่เราตั้งโปรแกรมไว้เช่นนะครับเราตั้งโปรแกรมให้ดึงจากแบตก่อนจากแผงก่อนนะครับดึงไปใช้งานฝั่ง output เนี่ยนะครับโหลดใช้งานไปดึงไปใช้งานตามบ้านนะครับแล้วตกกลางคืนนะครับแผงโซลาร์เซลล์ไม่มีพลังงานมันก็จะดึงจากแบตเตอรี่ไปใช้งานนะครับดึงไปใช้งานจนกว่าแบตต่ำหรือแบตจะเกือบเกือบหมดมันก็จะมาดึงฝั่ง เอ ซี input ไปใช้งานเนี่ยมันจะผสมปนเปกันอยู่เลือกใช้งานตามแต่ว่าฝั่งพลังงานอันไหนหมดก่อนมันก็เลือกอย่างถัดไปมาใช้งานแต่นะครับ มันมีคำถามว่าเราจะใช้แค่แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเพราะฉะนั้น Input สองอย่างเนี้ยเราจะตัดออกนะครับทีนี้ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่สิ่งที่จะเกิดปัญหาขึ้นก็คือว่าในตอนที่เราใช้โหลดทั่วไปปกติในตอนกลางวันเนี่ยตอนที่มีแสงแดดมาเข้มๆแดดมาปกติอาจจะต่อแผงเยอะหน่อยนะครับหกแผงแปดแผงหรือสิบหก สิบสองแผงอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจำเป็นต้องต่อแผงมาเยอะๆนะครับต่อแผงมาเยอะก็ยังไม่หมดปัญหาอยู่ดีปัญหาจะเกิดขึ้นตอนที่นะครับอาจจะมีเมฆมาบังหรือแดดเนี่ยอ่อนลงนะครับแสงอ่อนลงพลังงานโดยรวมที่ทำได้นะครับมันก็ drop ลงทีนี้พลังงาน drop ลงโหลดเราใช้งานอยู่เท่าเดิมอย่างเช่นโหลดณขณะนั้นอาจจะใช้งานทั้งบ้านเปิดแอร์ สองสาม ตัวโหลด run อยู่ประมาณ สองถึงสามพัน วัตต์เกิดตอนแรกนะครับ พลังงานเนี่ยมาจากแผงอาจจะเพียงพอต่อการใช้งาน สองถึงสามพัน วัตต์ใช้งานได้แต่อยู่ดีๆอย่างที่บอกแสงแดด drop ลงหรือมีเมฆมาบังพลังงานตรงนี้มันเข้าไม่ทันมันเข้ามาไม่พอต่อการจ่ายโหลดสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าในกรณีปกติถ้าพลังงานจากแผงไม่พอมันจะดึงจากแบตไปใช้หรือ เอ ซี input ไปใช้ในการจ่ายโหลดให้เราได้ต่อเนื่องโดยที่เครื่องไม่ได้ตัด alarm แต่ถ้าเราต่อแผงอย่างเดียวโดยที่ไม่มีแบตด้วยไม่มี เอ ซี input ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเครื่องนะครับจะตัด error นะเนื่องจากว่าโหลดที่เราใช้เนี่ยเราใช้พลังงานเยอะกว่าที่แผงผลิตได้เครื่องนะครับก็จะตัด error อาจจะแจ้งโค้ดนั่นโค้ดนี่โค้ดสิบห้าบ้างโค้ดศูนย์เก้าโค้ดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นการแจ้งว่าพลังงานฝั่ง Input เนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้โหลด ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะตัด output ตัดเครื่องแจ้ง error เครื่องร้องมีเสียงตีดร้องดังนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่ามาปิดระบบแล้วเปิดใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้มันกลับมา run อีกครั้ง แต่ถ้าโหลดยังเหมือนเดิมโหลดเท่าเดิมหนักเหมือนเดิม แต่พลังงานฝั่งแผงมีเข้ามาเท่าเดิมเนี่ยน้อยเท่าเดิมไม่เพียงพอต่อการใช้โหลด ถึงเปิดเครื่องใหม่มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เราก็ต้องว้าวุ่นไปปิดโหลดนู่นนี่นั่นปิดแอร์ตัวสองตัวปิดกา น้ำร้อนปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นเพื่อที่จะให้มันเพียงพออ่าเพื่อที่จะให้พลังงานที่มาจากแผงเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้โหลด พูดง่ายๆก็คือว่าระบบมันจะล่มบ่อยนั่นเอง ถ้าเราต่อแค่แผงเข้าอย่างเดียวนะครับคำถามนี้ถามมากันเยอะมากนะครับ นี่แหละคือคำตอบมันทำได้นะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับคนที่คิดว่าจะมีแค่เครื่องไฮบริดอย่างเดียว hybrid switching high volt เนี่ยแล้วต่ออนุกรมแผงมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ใช้แค่แผงอย่างเดียวผลิตโดยตรงโดยที่ไม่มีแบตเตอรี่ เพราะแบตเตอรี่มันแพงก็เลยไม่ต้องก็เลยคิดว่าไม่ต้องต่อแบตได้ไหมนะครับ มันทำได้แต่มันไม่เหมาะอย่างที่อธิบายมาแล้ว ระบบจะค่อนข้างไม่เสถียรแล้วก็ล่มบ่อยมากๆ โหลดบางทีนะครับ ต่อแผงมาพันวัตต์ก็จริง เจอเครื่องอ่าอ่าอ่าปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำอาจจะแค่ สามถึงสี่ร้อย วัตต์ มันสตาร์ททีนึงนะครับ แรงดันฝั่งแผงมันตก มันมันค่อนข้างที่จะอ่าแรงดันสูงก็จริงแต่กระแสมันอ่อน เวลากระชากทีแรงดันตกวูบตกวูบ เครื่องก็จะตัด error นั่นเองนะครับ นี่แหละเป็นเหตุผลว่าใครจะซื้อเครื่องไฮบริดมาใช้เฉพาะแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่แนะนำไม่โอเคเลยไม่เสถียรนะครับ อาจจะใช้ได้แต่ถ้าโหลดเยอะเนี่ยจะไม่เสถียรไม่แนะนำนะครับ อย่างน้อยๆ ถ้าใครจะซื้อเครื่องไฮบริดแล้ว ไม่อยากจะซื้อแบตอย่างน้อยๆ ควรที่จะมี เอ ซี input นะครับ ระบบพูดง่ายๆ ระบบนั้นเนี่ยควรจะมีการไฟฟ้าเข้าถึง ก็คือเราต้องต่อ เอ ซี input ไว้นะครับ ในตอนที่เราใช้โหลด เกิดพลังงานฝั่งแผงมันไม่พอ มันก็จะดึง เอ ซี input ไปเลี้ยงระบบเราต่อ ระบบเราก็จะไม่ล่มนะครับ ทีนี้ว่าถ้าพื้นที่ใครเนี่ยไม่มีการไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ เราเหลือตัวเลือกเดียวก็คือนี่ เราจำเป็นต้องต่อแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ถ้าจะใช้เครื่องไฮบริดนะ เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่พื้นที่นะ ถ้าการไฟฟ้าเข้าถึงเนี่ยไม่ต้องมีแบตก็ได้ แต่ถ้าการไฟฟ้าเข้าไม่ถึงระบบยังไงก็ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ จะเล่นไฮวงไฮโวลต์อะไรสุดท้ายไม่จบสุดท้ายยังไงก็ต้องมีแบตเตอรี่ในระบบนั้นๆนะครับสำหรับใครถ้าไม่มี เอ ซี input นะครับอ่าผมอาจจะพูดกลับไปกลับมายังไงต้องขออภัยไม่ได้มีสคริปต์นะครับอัดสดกันเลยนะครับ ไม่ได้ท่องสคริปต์มานะ นี่อันนี้ก็เป็นเครื่องลูกค้านะครับกำลัง test ระบบอยู่นะครับเป็นหนึ่งในเครื่องไฮบริดยอดนิยมตระกูลบอร์ดเดียวกันกับฟ้าขาวนะครับอันนี้ของยี่ห้อเอเนินนะครับนี่ก็อยู่กันมานานเป็นไฮบริดราคาเริ่มต้นนั่นเองนะครับทุกคนจับต้องได้ไม่ยากหมื่นกว่าบาทหรือบางทีตัว สามจุดห้า กิโลวัตต์ไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับแต่ได้เครื่องไฮบริดไฮโวลต์ไปใช้งานถือว่าราคาดีมากๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไร มาฝากกันอีกก็จะเอามาทำคลิปให้กันชมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ